สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทก็มีคลิป Get Ready With Me มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แพทก็กำลังจะไปงานอีเวนต์นะคะของ ESTEE LAUDER นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะขั้นตอนแรกนะคะก็ใช้กันแดดเหมือนเดิมนะคะมิซูมิตัวนี้เลย นะคะก็เป็น L'Oreal ฝาแดงอันนี้นะคะเป็นรุ่น Infallible นะแพทใช้เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ ก็ใช้ของ Collection ค่ะ สีแฟร์นะเบอร์หนึ่ง Shading นะคะก็ใช้ของ อี ทู ดี ค่ะ อันนี้เป็น Play หนึ่งศูนย์หนึ่งหก สีเบอร์ สิบเอ็ด ค่ะ นี่อาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวนะคะ เพราะคลิปที่แล้วที่ทำแบบ Get Ready With Me ไป prom หรืออะไรสักอย่างอันนั้นคือแบบยาวมากนะคะ ยี่สิบ กว่านาที แล้ววันนี้เราจะแบบ include vlog include แบบภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆด้วยไง ก็เลยแบบถ้าเกิดพูดมากเดี๋ยวมันจะยิ่งยาวแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้มันจะนานเกินไปนะคะ ก็ใช้ Rice Care ตัวเดิมเลยค่ะ ก็จะทาแป้งผสมรองพื้นนิดนึงนะคะ นี่เป็นของเจ้านางเนาะ แพทใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะทาไปตรงที่มันยังเห็นรอยสิวต่างๆอยู่นะคะ Look Slim Brow ตัวเดิมนะคะ เขียนคิ้ว เราก็ได้แกะ palette อันเดิมแต่ว่าอันใหม่ อันเดิม รุ่นเดิมแต่ว่าเราซื้ออันใหม่มาแล้วนะคะ Naked ของ Sivanna เนาะ ก็ที่เขียนคิ้วของเราก็ยังไม่ได้ซ่อมเหมือนเดิมนะ มันก็ยังเป็นแบบ อันจิ๋วที่เก็บไว้อยู่ในนี้อยู่นะคะ หรือจะไม่ซ่อมดีเก็บไว้ในนี้ก็ง่ายดีเนาะ ก็ใช้สองสีนี้นะคะ สีนี้กับสีนี้ผสมกันเนาะ แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ จมูกนะคะ ด้วย palette เดิมใช้สีอ่อนอันนี้นะคะ สีที่สอง ต่อไปนะคะ แต่ว่าแพททาไฮไลท์ไปแล้วนะคะ ใช้เป็นสีขาวอันนี้นะ ทาแบบสันจมูกกับใต้ตานะคะ ทำให้มันแบบสว่างขึ้นเนาะตานะคะใช้อันนี้เลยเป็น Proof สิบ Eye Primer ของ Etude นะคะ แต่งไปแต่งมาแต่งกี่ทีก็แบบเดิมๆ แต่ก็แบบมีเปลี่ยนสีตา สีปาก สีแก้มอะไรอย่างงี้บ้างเล็กน้อยเนาะ เซต Eye Primer ด้วยสีขาวนะคะ แต่งโทนแบบกุหลาบกุหลาบนิดนึงนะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ Palette ของ Etude House Blend for Four Eyes ด้วยการใช้สีนี้นะคะ เป็นสีแบบออกเบจเบจครีมครีมแต่ว่ามีความแบบน้ำตาลอยู่นิดนึงเนาะ ก็ใช้กับแปรงหัวแบบนี้แล้วก็ทำเป็น transition color ไปนะคะ มาใช้เป็นสีนี้เลย เป็นสีแบบออกกุหลาบ สีชมพูกุหลาบอมแดงๆนะคะ กับแปรงนะ ทาไปให้ทั่วเลยค่ะ ใช้สีแดงอันนี้เลยนะคะ เนื้อแมตต์แดงเข้มๆนะ ทาไปบริเวณชั้นพับตานะคะ อันแรกตรงชิดโคนขนตาเนาะ แปรงนะคะ เบลนนิดนึงนะ ให้มันแบบฟุ้งๆหน่อย แล้วก็ใช้สีขาวนะคะ จาก palette Tarte นะ นี่จะเป็นขาวที่แบบมี shimmer นิดนึงนะคะ เก็บบริเวณขอบตานิดนึงเนาะ นะคะ อันนี้เลย Holika Holika Jewel Light Waterproof นะคะ สีเบอร์ สิบเอ็ด นะคะ ก็ใช้ที่ดัดขนตาของ Gino McCray อันเดิมเลย มาสคาร่าปัดสองตัวเลยค่ะ Maybelline กับ Mistine วิงวิงวันนี้ใช้ Etude นะคะ Bling Bling Eye Stick เบอร์ เบอร์อะไรไม่รู้ สิบ นะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบไม่สว่างมาก คือมันจะแบบทองทองนิดนึงอ่ะ อืม ประมาณนี้ อันนี้นะคะ เป็นของ Catrice Defining Blush สี Rose Royce ค่ะก็จะเป็น shading ที่เราจะใช้ในวันนี้เนาะ ก็เป็น seventeen Define and Conquer Contour Kit นะคะ นางก็จะเป็นแบบนี้เลย สองช่องนะ แต่เราจะใช้แค่ shading ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น Can Make Glow Twin Color สีเบอร์หนึ่ง อันนี้แบบเป็นไฮไลท์ที่ชอบมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วนั่นก็แบบเป็นแนวแบบอายแชโดว์แหละ เราชอบเอามาใช้เป็นไฮไลท์เพราะแบบมันสวยมากอะนี่ก็แบบใช้มาแบบหลายเดือนมาก โดยที่เพิ่งรู้ว่ามันจริงๆแล้วมันคืออายแชโดว์คิดว่ามันเป็นไฮไลท์มาตลอด ลิปในวันนี้เราจะใช้ สอง อันนะคะหนึ่งเป็น Orpeel Lip Fluid Cotton นะคะ สี ซี อาร์ ศูนย์ สอง จะเป็นแนวแบบ Liquid Lipstick อันอีกอันนึง อันนี้เป็นสิ่งที่แบบชอบมากใช้บ่อยมากก็คือ Wycon เป็น อะไรสักอย่างอะ Matte Lip Chubby สี่ศูนย์สอง นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีขายที่ไทยนะ จริงๆไม่มีขายที่ไทยทั้งคู่เลยอะแต่ว่าอันนี้อาจจะพีได้ แต่อันนี้มีขายที่อิตาลีนะคะแพทซื้อมาตอนที่ไปเที่ยวแต่แบบสีมันสวยมาก เดี๋ยวจะทาให้ดูคือแบบทาบ่อยมากช่วงนี้นะ ทาแค่ด้านในอย่างเดียวเนาะ สีมันจะเป็นชมพูกุหลาบที่แบบสวยมากอะก็จะ top ด้วยอันนี้นิดนึงนะคะของ Orpeel ฉีดสเปรย์น้ำแร่ค่ะใช้ Fresh Drop อันนี้เป็นรุ่น Limited มีแบบสติกเกอร์พี่ pattypieee อยู่ตรงนี้ด้วย หน้าเงามาก มีความแบบ Korea ขึ้นมาจากเดิม หน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชุดนะว่าใส่อะไรแล้วเดี๋ยวไปดู vlog กันนะคะ เป็น vlog แบบสั้นๆ ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะนะคะ ชุดที่ใส่ในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเดรสสั้นสีชมพูเนาะ แล้วก็ข้างบนเป็นแบบ detail น่ารักกุ๊กกิ๊กมาก เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะกระเป๋านะคะก็เป็นใบนี้นะคะ สีเทาๆนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อที่อีเวนต์เลยนะคะ
Just make sure giving away. You call me crazy, that's why I say.
Want you to know so sit down เธอจะไปมองใครแต่เธอจะไม่ You always got me coming back. ร้องมาได้ไหมครับ คือเรามีคำนี้เลย อยากร้องให้ใจ You